ความฝันของแอด เป็นบ้านเลขที่เนาะ แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็คือ เลขเก่า ว่ามันสิกลับมาหรือบ่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า ก็สิพามาเบิ่งสวนเงาะ สวนทุเรียนจ้ะ ของแอดเองนะคะ มีขนุนก็มีจ้ะ มีกล้วย มังคุด กระท้อน มะยงชิดก็มีเด้อค่ะเด้อ ทุเรียนจ้ะกำลังออก รอเก็บเกี่ยวนะคะ มีอยู่หลายต้นอยู่ค่ะตอนนี้ อยู่กับกับหัวกับหัวกับสวนเนี่ยค่ะ เยอะแยะไปเบิด เป็นสวนผสมผสานค่ะ ร่มรื่นอยู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็มังคุดจ้ะ ส่วนมากก็จะเป็นทุเรียนเนาะค่ะเนาะ ติดเยอะอยู่ค่ะ กำลังรอการเก็บเกี่ยวเด้อค่ะเนาะ อยู่พู้นเห็นบ่คะ มะยงชิดนะคะเนาะ พู้นก็เงาะค่ะท่านผู้ชม ยังเขียวอยู่จ้ะ น่าอีกสิเป็นเดือนนะถึงจะเก็บได้เนาะ เก็บเกี่ยวผลผลิต มื้อนี้แอดก็มีความฝัน มาเล่าให้ฟัง อยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันตีเด้อ ช่วยแอดตีแหน่ค่ะ แอดฝันว่าได้ไปได้กลับไปบ้านหลังเก่าจ้ะ จักเพิ่นมีบุญมีงานอิหยังกัน คนเยอะมากเลยค่ะ ของกินอาหารการกินเต็มไปเบิด แอดก็เลยคิดว่า มันน่าจะออกบ้านเลขที่บ่ หรือบ่ก็เป็น เลขตัวเก่าสิกลับมาบ่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใด รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกแอดแหน่เด้อจ้า ช่วยแอดตีแหน่ <laughs> ซึ่งมันก็ตรงกันกับเลขที่แอดสิให้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เนี่ยเนาะ มองเห็นชัดบ่คะ เลขเก่า ว่ามันสิกลับมาหรือบ่ แอดก็บ่รู้คือกัน <laughs> ให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดรู้เนาะ ช่วยแอดตีแหน่เด้อจ้า แอดก็บ่รู้ว่าหวยมันสิออกโตใดเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไผรู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะ การลงทุนมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แอดบ่ได้โม้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตัวเลขที่ตรงกันกับหลายสำนักจ้ะ อย่างของปู่ชัยวานเพิ่นก็ให้สามเก้ามาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันก็อาจจะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็สองเจ็ดก็เป็นเลขตัวเก่าค่ะ เพื่อมันสิกลับมาอีกทีหนึ่งก็เป็นไปได้จ้ะ เดี๋ยวแอดสิเอาบ้านเลขที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่ซั้นเดี๋ยวสิหาว่าแอดโม้ <laughs> บ่ต้องเชื่อแอดค่ะ ถ้าโดนจิตโดนใจกะลงทุนได้เลยจ้า สุดท้ายก็อยากขอบคุณน้ำเชียร์ Channel เด้อค่ะเด้อ ที่เพิ่นเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็กำลังใจให้แอดได้เฮ็ดช่อง YouTube ขึ้นมาจ้ะ ที่เพิ่นเมตตาให้คำแนะนำขอบคุณหลายๆค่ะ ก่อนจบแอดก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะสำหรับการเสี่ยงซื้อ ถ้าโดนจิตโดนใจ อยากลงทุนก็ซื้อแต่น้อยๆนะคะ แต่ซื้อหลายจุด <laughs> เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะสิได้บ่เหมือนกับข่าวที่เพิ่งออกมาล่าสุดนี้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องให้ช่วยสนับสนุนลูกหลานแหน่เด้อจ้า สี่สองแปดเก้า Channel ช่วยกดติดตามให้ลูกแหน่สิได้เป็นกำลังใจ หาเลขเด็ดๆมาฝากเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ